ผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ลูกหนี้จะคืนเงินให้คุณหรือเปล่านะคะก่อนจะฟังนะจะรับคำทำนายนะ อย่าลืมกดติดตามกดติดตามยังกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วดูกันว่าลูกหนี้ของคุณจะคืนเงินหรือเปล่านึกหน้าลูกหนี้ไว้นะ นึกถึงหน้าของลูกหนี้ของคุณไว้นะ จับกันสดๆนะคะ The Lovers ค่ะนะลูกหนี้อาจจะหลบลี้หนีหน้าไปสักพักห่างไกลอยู่ แต่มีโอกาสจะติดต่อได้นะจากที่ติดต่อไม่ได้สักพักหนึ่งนะใบที่สองไพ่พระค่ะอาจจะไป อาจจะเกิดการที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจรอมชอมให้การหรือขยายเวลาขยายโอกาสให้ลูกหนี้นะ ราชินีไม้เท้านะ อาจจะแบบว่าขยายเวลาให้นะให้โอกาสไปตั้งตัวนะหรือให้โอกาสมาผ่อนจ่ายนะคะ เนี่ยให้ลูกหนี้ได้มี โอกาสทำมาหากินนะบางคนอย่าไปทวงเขาอย่าประจานเขานะ จัตติกนะจ๊ะเป็นไพ่ของการลงนามเรื่องของเอกสารไว้ก่อนว่าจะชำระงวดละเท่าไหร่อะไรยังไงนะสุดท้ายแล้วคุณจะได้เงินจากลูกหนี้หรือเปล่าได้นะลูกหนี้จะทยอยผ่อนจ่ายให้คุณนะคะนะจะเป็นการตกลงกันได้ขยายเวลาขยายโอกาสนะคุณก็ได้เขาก็อยู่รอดนะคะบางทีการที่คนเป็นหนี้เขาก็ไม่ได้อยากเป็นหนี้หรอกเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องวินวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะยินดีกับคุณด้วยนะคะคุณมีโอกาสจะได้เงินคืนจากลูกหนี้ค่ะอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ออกไปขอให้โชคดี